นะครับ จะสืบเนื่องจากนโยบายท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดชนะครับ เน้นย้ำนะครับให้ปฏิบัติตามหน้างานของกองบังคับการที่รับผิดชอบกองบังคับการเรารับผิดชอบในเรื่องคดีอุกฉกรรจ์นะครับการก่อการร้ายนะครับ เราก็รับผิดชอบเรื่องพวกนี้นะครับ เราได้ระดมหมายจับนะครับ ที่เป็นคดีตามหน้างานเป็นคดีอุกฉกรรจ์นะครับ คดีฆ่าคดีปล้น คดีทำร้ายร่างกายสาหัส คดีก่อความ เสียหายในวงกว้างนะครับ เราได้สืบทราบมานะครับว่าผู้ต้องหาในคดีหมายฆ่าเนี่ยนะครับ คดีอุกฉกรรจ์ต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ จึงได้ส่งชุดสืบสวนและสะกดรอยติดตาม ก็พบว่ายังใช้ชีวิตอยู่ ปะปนอยู่กับพี่น้องประชาชนนะครับ บ้างก็ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับ บ้างก็ทำตัวเป็น นักเลงขาใหญ่ในเขตพื้นที่ มีแก๊ง มีทีมของเขานะครับ ที่ใช้ในการก่อเหตุต่างๆ สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน เราก็ได้ระดมมานะครับ แล้วก็ทำการสืบสวน จากนั้นก็ได้ใช้ชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับ เข้าดำเนินการนะครับ จับกุมนะครับ ขอหมายค้นจากศาลอาญานะครับ ขอหมายค้นจากศาลอาญา ทำการปิดล้อมตรวจค้นทั่วราชอาณาจักรนะครับ รวมทั้งหมด 19 พื้นที่นะครับ แต่เราทำการจับกุมได้ 17 หมายนะครับ 17 หมายจับนะครับ รวมหมายก็มีคดีสำคัญมากมายนะครับ ตามที่ท่านผู้บัญชาการได้ ให้อธิบายไว้แล้วนะครับ เพราะผลการปฏิบัติก็เป็น ลุล่วงได้ดีนะครับ ท่านสื่อมวลชนมีอะไรซักถามไหมครับ
ครับจากการ สอบปากท่านครับจากการสอบปากคำนายวรเชษฐ์นะครับเขาให้การว่ายังไงบ้างครับในเบื้องต้นนะครับ
ผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมตามหมายจับทั้งหมดให้การรับว่า ก่อเหตุตามจริงนะครับ แต่ในข้อต่อสู้ทางข้อกฎหมายก็เป็นสิทธิของผู้ต้องหาที่จะให้การ เป็นคุณกับตัวเองหรือในลักษณะไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ต้องหาเขาจะให้การนะครับ เราเจ้าหน้าที่ตำรวจในส่วนกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมีหน้าที่ในการดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายนะครับ เป็นครับ
ท่านคะ มูลเหตุในการ ก่อเหตุครั้งนี้มันเกิดจากอะไรคะ
มูลเหตุใช่ไหมครับ แต่ละคดีแยกกันเลยนะครับ แต่ละคดีก็มีมูลเหตุตั้งแต่หึงหวงนะครับ เป็นนักเลงนะครับ มีการใช้อาวุธปืนฆ่ากันด้วยความโกรธแค้นอะไรต่างๆมากมายนะครับ แต่ก็ตัวพื้นฐานเองก็เคยก่อกระทำความผิดมาหลายเคสนะครับมาก่อน
เคสของนายวรเชษฐ์อะค่ะ
วรเชษฐ์ใช่ไหมครับ กรณีนี้นายวรเชษฐ์เนี่ย ให้การว่าตัวเองทำปืนลั่นนะครับทำปืนลั่นนะครับ รถสิบล้อมาจอดหน้าบ้านนะครับให้การว่าทำปืนลั่นนะครับแต่ก็เป็นสิทธิของผู้ถูกจับกุมนะครับ ว่าเขาจะให้การอย่างไรนะครับ แต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ก็ ลงนะครับ แล้วก็ในศาลฎีกาก็ลงโทษนะครับ ก็เชื่อว่าหน้าพยานหลักฐานก็น่าจะชัดเจนแล้วศาล ท่านลงโทษนะครับจำคุก 5 ปี
หมายจับนี้เป็นหมายจับของศาลชั้นไหนครับเป็นของต้นหรือของอุทธรณ์ฮะ
ครับชั้นมีหมายจับปกติแล้วก็หลบหนีในชั้นศาลนะครับ
ของนายวรเชษฐ์นะฮะ
หลบหนีชั้นศาลนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้ก่อการทำความผิด ใช้เทคนิคนี้ในการหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ จะพบว่าคดีสำคัญสำคัญอย่างล่าสุดที่ไปทำที่ภาคใต้เป็นผู้มีอิทธิพลนะครับเขาก็หลบหนีในชั้นศาลเพราะว่าในระบบของตำรวจมันถูกจับกุมไปแล้วนะครับเขาก็หลบหนีในชั้นศาลตำรวจก็ไม่ได้ตามจึงใช้ชีวิตเปิดเผยเหมือนกับคนปกติคิดว่าตัวเองไม่มีหมายจับนะครับ แต่ก็ เราก็ดำเนินการติดตามทุกกระบวนการนะครับ
ท่านครับเฉพาะนายวรเชษฐ์อย่างเดียวเนี่ยฮะคือหมายจับ
ครับตอนนี้ที่มีนายวรเชษฐ์ครับที่ใช้วิธีการแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษเคย ไปปิดล้อมตรวจค้นที่ภาคใต้นะครับนั่นก็ลักษณะเดียวกันครับ
เขาบอกไหมครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาหลบหนีเหรอฮะหรือว่าใช้ชีวิตเหมือนปกติทั่วไป
เขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตปกติครับเปิดช่อง YouTube นะครับเปิดช่อง YouTube ในเรื่องของการเกษตรอะไรนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับช่อง YouTube นะครับว่าใช้ชีวิตปกติก็อย่างที่ผมบอกในเมื่อตำรวจมันตรวจไม่พบเขาก็สบายใจว่า เขาพ้นจากการกระทำผิดทั้งที่ตัวเขารู้ว่า ศาลน่ะมันลงทั้งสองชั้นไปแล้วนะครับเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอ่ะ มีความผิดนะครับ
แปลว่าอันนี้เป็นหมายจับของในชั้นอุทธรณ์ใช่ไหมฮะ
หลบหนีชั้นประกัน
เป็นของที่จะไปศาลฎีกาต่อหรือว่าอยู่ในชั้นอุทธรณ์
ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และเขาก็หลบหนี
ตอนนี้ศาลฎีกายังไม่ได้พิพากษาถูกไหมคะ
พิพากษาแล้วครับ
อ่าฮะ
ลงโทษใช่ไหมจำคุก5 ปี มันฎีกาแล้วไงครับ
ค่ะ หมายความว่าถ้าวันนี้จับกุมเสร็จแล้วเราก็ส่ง